สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปรบมือดังๆจริงๆ เพราะวันนี้ T-POP Reaction ของเราเนี่ย มา React 2 วงที่กำลังแบบว่าเป็นตัวพ่อตัวแม่
อยู่แล้ว
อืม
และนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ครั้งใหม่ด้วย เป็นการ X กันครั้งแรกของ PROXIE แล้วก็ 4EVE
อืม
ใครก็ทำไม่ได้
เออ
Pepsi เท่านั้นที่ทำได้
เออ
ก็แน่นอนอยู่แล้ว
เออ
ใช
เขาจัดใหญ่จัดเต็มขนาดนั้นน่ะ
่
ด้วยความที่เราก็เห็นเขาตั้งแต่อ่อนแต่อ่อน
แต่
PROXIE
พ็อกซี่
อยู่กันมาตั้งแต่แบบยังเต้นกันแบบว่าอุ้ย
คือหนังหน้าโรงกับ PROXIE เนี่ยมีประวัติศาสตร์ร่วมกันมา
อืม
เออ
เพราะว่าเราอยู่กับเขามาตั้งแต่ day one
เอางี้สามารถเคลมได้เลยว่าแทบจะเป็นช่องเดียวที่ อยู่กับน้องมาตั้งแต่ตอนนั้น
ใช่นะคะ
อืม
ฉันเคลมเลย
จนวันนี้น้องๆวง PROXIE นั้นได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ Pepsi แล้ว เข้าใจปะ
ปลื้มปริ่ม
วันนี้นะคะเราก็จะไปดู MV กันแล้วเดี๋ยวเรามาเมาท์มอยกันว่าแบบว่าเฮ้ย MV เป็นยังไงกันบ้างเราชอบใครบ้างเราอยากเปิดใจกับใครบ้างเพราะว่าเพลงนี้ชื่อเพลงว่าใจเปิดใจ
ใจเปิดใจ
เออก็เปิดไปเลยสิคะ
ใช่ PROXIE X4EVE ใจเปิดใจ Love Mode Official MV ไปดูกัน
ว้าว
Let's go
ใจเปิดใจ Love Mode อุ
อุ้
้
โอ้
ย
ย
ยลูกๆเราเท่มาก
โว้ ว้าว ว้าว ว้าวพ็อกสี
โอ
เออ
้ อุ้ยสดใสมาก
ว้าว
ว้า ว
ว้าว
ชอบลีโอ
โอ้
แฮนนาเอ้ย
เออ
อ่ะท่านเลือกแล้วท่านเลือกเธอ
ชุดแล้วชุดแล้ว ชุดแล้วเรียกกรรมการ ว้าว
อุ้ยเพลงเพราะนะ
เสื้อสวยมากแฮนนาสีสวย
ว้าว ดีมากเลย
จริงอ่ะ
ว้าว
อุ้ยสวยมาก
มาต่อมาต่อ
ว้าว เอ๊ะ เออกระเป๋าลูกพันฉันเลิศว่ะ
ผ่าน
ละออง
คิดมากเธอคิดอยากไปไหมเธอ
อุ้ยพันสวยมาก
ถามมาจะรีบตอบว่า yes sir ฉันรอ
ว้าว
ว้าวลูกสาวแม่
ว้าว
ลูกสาวแม่
ชอเรน
ว้าว ว้าว
พี่กัน
อยากให้คุยนะอยากให้พูดนะเอาเลยมาวัดกันนะป่ะเอาให้ชัดๆเอาให้ชัดๆจะรักอะไรหรือไม่รักเปิดคุยปะล่ะเข้ามาดิครับจะทำให้รักมันชัดๆ
ว่า เออ
ว้าว ว้าว
ไป สะดุดรัก โอ้ยอองลีเหรอ ว้าย
แรงมากฮันน่าเธอแรงมาก
ฮานาอองลี
ว้าว
ลองถามใครเขาบอกให้ลองเข้าไปถามเธอ
อีไม้สวยมาก อุ้ยเสียงต่ำเสียงต่ำ
ลองถามเธอก็ดูว่าเธอจะชอบฉันไหม
อ่า เอาสิแบ๊วแบ๊ว
ทิ้งเอาไว้ทิ้งเอาไว้ยิ่งไม่ดีเพราะความรักมันยิ่งโหดขึ้นทุกทีเป็นยังไงเป็นกันเป็นยังไงเป็นกันเป็นกันเป็นยังไง โอ้น่ารักมาก
ว้าว
ว้าวเนี่ย
คนหนึ่งเขาแอบชอบเธอต้องบอกเธอว่าไง
อุ้ย
ก็แค่เขามาบอก
อ่า
ที่เธอต้องพูดไป
ยิ่งเราใกล้ชิดฉันยิ่งต้องคิดว่ามีสิทธิ์ชอบเธอไหม
เธอรักมากเท่าไร ฉันรักมากกว่านั้น
ว้าย
ไอ้เขินจริงเขินจริง น้องเขินจริง อ่ะ center นะผ่านใช่ป่ะไม่ได้นะ
แน่นอน อ่าลูกสาวแม่ ชนะ
เธอรักมากเท่าไร ฉันรักมากกว่านั้น
ว้าว
เกิน เกินไป แม่
อ้าว
เกิน
โอ้
เออ
นี่
แก
โอ้
แก
เลยเหรอ อ้าวเออเออเออ
โอ้ยใจเปิดใจ
เออ ใจ
Love Mode
ต้องขอบคุณเป๊ปซี่นะ
love มาก
เออ
ได้เห็นสองวงนี้มาอยู่ด้วยกันแล้วเรารู้สึกว่าน่ารักมาก
เออมันเข้ากันเนาะ
อืม
คือ Pepsi เนี่ยมีความสนับสนุน T-POP อยู่แล้ว
อ่าใช
เออ่
อย่างที่บอกว่ายุคนี้เป็นยุคคลื่นลูกใหม่
อืม
ของวงการเพลงไทยที่เป็นเพลงป๊อป
อ่า
หรือว่า T-POP ที่เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ยแล้วการที่มีแบบผู้ใหญ่เนาะสนับสนุนเนาะ
ใช่ เออ
ทำเพลงให้มีเพลงมี MV อะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยเพราะว่าน้องๆศิลปินเองเนี่ยก็จะได้มีกำลังใจในการ
อืม
เน
ทำงาน
จริ
าะ
เนาะส่วนน้องๆแฟนคลับเองเนี่ยก็จะได้มีคอนเทนต์ในการได้ดูได้เสพซึ่ง
ง
MV นี้ก็คือสดใสมากแม
ฉันชอบมากเลยอ่ะ
่
Mood and Tone ของตัว MV ก็ทำให้เรารู้สึกแบบ puppy love อะ
เออจริง
ด้วยสีสันที่มันดูแบบว่าสดใสอะ
จริง
เออ
มันสมวัยน้องเนาะเออ
อืม
จริง
แบบว่ามีความแบบวัยรุ่นมีความรักใสๆมีความแอบชอบมีความแบบแกเขาอยู่นั่นนึกออกไหม
เออ
เป็นแบบช่วงวัยแบบซาบซ่า
แล้วพอเพื่อนรู้ว่าอุ๊ยชอบก็จะคอยดันหลังกันคอยแบบต่างฝ่ายตรงข้ามก็พอรู้แล้วก็ช่วยกันดันช่วยกันแซว
ใจเปิดใจ
ใจเปิดใจ
ใจเปิดใจเปิดใจมารักกันเพลงมีความแบบ PROXIE บวกกับ 4EVE เพลงมีความแบบสองวงนี้บวกกันมากแบบฉันอาจรักมากกว่านั้นเอาใจออกมาวัดกันเลยไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยเนื้อเพลงอะไรมันจะประมาณเนี้ยอ่ะทีนี้เรามาแบบว่าเป็นมินิเกม mini challenge กันนิดนึง พี่ๆหนังโรงมีทั้งหมด4คนเนี่ยถ้าได้เลือกเปิดใจกับใครหนึ่งคนทั้ง PROXIE หรือว่า 4EVE เนี่ยจะเลือกเปิดใจกับใครแล้วก็จะเลือกเปิดใจที่สถานที่ที่ใด
ฮะ
โอน้อยออกโอน้อยออกฉันน้อย
โอน้อยออก
โอ้ยิงฉุบ ฉุบ ที่สี่ได้เลือกก่อนคนแรก
มีความลังเลเพราะจริงๆแล้วอย่างที่ทุกคนรู้ถ้าใครดูรายการตอนที่เรา react ตอนนั้นฉันชอบน้องคิม
คิม
แต่ว่า
ณปัจจุบัน
ณปัจจุบันไม่ก็คือ
ก็ยังชอบอยู่
ก็ยัง <laughs> ทุกคนดูแบบดูกดดันอะ
ไม่อยาก
ให้เลือกคนอื่น
ไม่อยากให้เปลี่ยนไม่อยากให้เปลี่ยนเมน
กลัวเลือกใช่ไหม
ไม่อยากให้เลือกคนอื่น
เลือกคิมสิก็เมนคนแรกอยู่แล้วนี่
คิมน้อยใจนะ
ล่าสุดเพิ่งมีน้องคนหนึ่งใน PROXIE reply story ฉัน
เอ้ย
ตอนที่ฉันลงกับแท็
คิมไม่ reply เขาล่ะ เห็นไหมเนี่ยเขาเปลี่ยนเลย
ให้ทายว่าคนนั้นคือใคร
โชกุน
ใช่ ฉันเลือกโชกุน
อยากเปิดใจเรื่อง reply story เหรอหรือยังไง
ไม่คือตอนที่เราเรียกกับน้องตอนนั้นอะตอนที่เรียกตอนที่ PROXIE มาหลังอารมณ์อะค่ะ มันจะมีช็อตที่ฉันกับโชกุนหันไปมองหน้ากันแล้วขำ แต่ว่าก็ยังไม่เคยคุยกันนะว่าขำกันเรื่องอะไร อยากจะเปิดใจกับน้องว่า <laughs> ตอนนั้นเราขำอะไรกัน
แล้วเปิดใจที่ไหนเปิดใจที่ไหน
ที่นี่
ที่นี่เลย
ที่เดิมเลย
ที่เดิมเลยเธอซีแบงค์
ฉันแน่นอน
เธอแน่นอนเธออยู่แล้ว
พูดชื่อเต็ม
อองลี
ชื่อกลางชื่อเต็มชื่ออะไรพูดให้หมด
เอ็ดเวิร์ด
อองลีเอ็ดเวิร์ด
ไม่ใช่
วัฒนะอะไรสักอย่างนี่แหละ
ไม่ใช่เมนจริงละ
ไม่ได้ห้าม
กันซีน
ห้ามเลือก
กันซีนเลยวันนี้ให้อภัยแต่รอบต่อไปต้องเรียกให้ถูก
อองลีเท่านั้น
เท่านั้นเลย
ใจเปิดใจเลย
อยากเปิดใจเรื่องอะไรที่ไหนเอาเร็ว
ที่ไหนดีนะ
เธอเลือกนานไม่ได้เปิดนะ
ที่คาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย
คาเฟ่แบบ
ที่ไหน
ยังไง
เป็นคาเฟ่
เป็นคาเฟ่
เหมือนแบบไปกิน
ไปกินขนมอะไรอย่างเงี้ย
แถวไหนแถวไหน
แถวไหนก็ได้ ไม่ต้องต่อขนาดนั้นก็ได้
เปิดใจเรื่องอะไร
ใจเปิดใจเรื่องอะไร
ใจเปิดใจอุ้ยไม่เขินน้องไม่รู้จะเปิดเรื่องอะไรเลยอ่ะ
ว่าแม่เชียร์หนูมา
แบบคุยกันภาษาแม่ลูกก็ได้
ใจเปิดใจภาษาแม่ลูก พี่เฮงพี่เฮง
ตาเฮงแล้วเหรอ ตอนนี้ตัดสินใจอยู่ว่าจะ
อุ้ย
PROXIE หรือว่าจะ 4EVE
อุ้ย
ก่อนก็ตั้งแต่แรกคิด
เห็นไหมเห็นไหม
แบบพี่เกดแบบพี่เกด
เอาเหตุผลเอาเหตุผล
เหตุผลเป็นหลักเหรอ
หมายถึงว่าเปิดใจเรื่องอะไรเพราะอะไรอ่ะ
จริงๆไงอยากเลือกก่อนอันนี้อยากพูดเฉยๆอยากให้ก่อนได้รู้ไว้ว่าอยากเลือกก่อน
เหมือนที่ฉันอยากเลือกคิมนะ
รู้หรือเปล่าว่าไม่ได้เลือกจริงเนี่ยเขาเลือกเล่นๆกัน
อยากเลือกกัน
พี่การ
พี่กัน เพราะว่าอยากไปตีเทนนิสกับกัน
อุ้ยเขาขยัน
เขาตื่นไปตีเทนนิสทุกเช้าเลยอะ
ทำไมเปิดใจนี่อยากไปชวนออกกำลังกาย
ทำไมเปิดใจในการได้ไปออกกำลังกายว่าทำไมถึงแบบว่าขยันไปตีเทนนิสตอนเช้าอะไรเงี้ยเป็นการออกกำลังกายของ
อืม
กัน
ในขณะที่แบบกลางคืนทำงานถึงดึกซ้อมถึงดึกนะแต่ว่าเหมือนตอนนั้นฉันไปดูไลฟ์ของกันอะไรเงี้ยเหมือนกันก็พูดว่าแบบอยากทำให้ตัวเองมีระเบียบวินัยในการออกกำลังกายอะไรเงี้ย
เออ อืม
ซ้อมเต้นก็ถือว่าออกกำลังกายแล้วป่ะสำหรับพวกเราอะเนาะแต่กันแบบขยันมาก
ใช่ อ่ะส่วนเราเนี่ยใจเปิดใจเนี่ยก็จะมอบ
ไม่
ก็จะ
มีไม้ใช่ไหม
ให้ตอบดิ <laughs> คู่จิ้นของไมค์ก็คือโจริน
อ่า
อยากใจเปิดใจกับโจริน พี่เติ้ลใจเปิดใจกับน้องโจรินนะคะ
โอ้โห
เนี่ย
ที่ไหนยังไงอะไร
ที่ไหนดีกว่าอะ
ที่นี่เลยเพราะว่ารอบที่แล้วอ่ะโจรินมาซบอย่างนี้เลยเพราะว่าแบบ
อืม
น้องกลัวตกใจ
น้องกลัวผี
น้องตกใจ
คือไฟมันดับเพราะว่าเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องฮันน่า
อืม
แล้วเหมือนไฟมันดับแล้วก็บิวเรื่องผีกันตั้งแต่ก่อนถ่ายแล้วอะไรเงี้ยโจรินกลัวผีมา
เรื่องราวเยอะมากวันนั้นนะ
หล่อนรู้
ก
จริง
ไหมว่าโจลินซบคนที่น่ากลัวที่สุดแล้ว
เอา
ชอบฟิว
โจรินซบชานแล้วก็แบบกลัวผีมากเราก็เลยแบบว่าอยากขอโทษน้อง
อืม
อ๋อมันใจเปิดใจกันเพราะตอนนั้น
อ๋
ใช่
เธอบิวสุดแล้ว
อ
ใช่อยากขอโทษน้องที่แบบเป็นคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จริง
อยากชวนน้องโจรินเนี่ย มาแบบว่านั่งดื่มเพปซี่นะลูกนะแล้วก็มาใจเปิดใจคุยกัน
อืม อ่า
อืม
ว่าพี่ขอโทษจริงๆแล้วทำไมหนูถึงกลัวผีขนาดนั้นอะไรเงี้ยโจรินกลับมา
ตีผีเหรอ
NUNGNARONG ก็เดี๋ยวเขากำลังจะมาใน comeback หน้าเนี่ย รอเลยชื่อเพลงหยดน้ำตาน้ำตาไหลแน่
เออ
ชื่อเพลงหยดน้ำตา
หยดน้ำตา
ใช่ ชื่อเพลงหยดน้ำตา
สวยมากปล่อยมาสองคนละ
เมื่อกี้เป็น MV แบบกรุบๆแล้วก็จะได้เห็นแบบไลฟ์สไตล์นั่นนู่นนี่ของเด็กวัยใส
อ่าฮะ อืม
แต่ว่ายังไม่หมดค่ะเรามี stage จากเวที T-POP Stage ด้วย
ว้าว
อ่า
ซึ่งเราก็จะได้เห็นลายเต้นกันแบบเต็มๆเพราะเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่ามันมีท่าแบบไหนทองคำท่าสิ
เออแบบ
น่ารัก
อะไรสักอย่างอะไรสักอย่าง
อะไรอย่างเงี้ยน่ารักดี เราไปดูท่าเต็มๆใน T-POP Stage กันนะคะ
อ่าฮะ
ลุย
Let's go
เออเอ้ย เอ้ยก็แบบเป็นเซตนะ
อ่า
เอ้
เอาอ
เอ้ยีโอ๊ย
โอ้ ยโวยเสน่ห์มาก
เหมือนใน MV เลยอ่ะ
ฉันไม่รู้ว่าฉันต้องเริ่มไง ถึงจะให้เธอรู้ว่าฉันนั้นคิดไกล เรื่องเล็กๆที่เหมือนตอนนี้มันเริ่มใหญ่ มันต้องทำยังไงให้เธอไม่รังเกียจ
โอ้ยรัก
มีบางทีที่เธอทำเหมือนมีใจ
โอ้
พี่คิ
เรื่องจริงไหมหรือว่าฉันคิดไป
stage สวยนะ
ลองถามใครเขาบอกให้ลองเข้าไปถามเธอ ลองถามเธอก็กลัวว่าเธอจะจากฉันไป
อุ้ย
ว้าว
ว้าว
พอความรักมันยิ่งเริ่มขึ้นทุก
วิกเตอร์โตแล้วอ่ะ
เป็นกันเป็นกันถึงฉันจะเลยกันไง
ว้าว
องลีโล
มาก
โอ้
ยิ่งเราใกล้ชิดฉันยิ่งต้องคิดว่ามีสิทธิ์ชอบเธอไหม
เธอรักมากเท่าไร ฉันรักมากกว่านั้น
เปิดหัวใจวัดกันคุยกันนะ ลองเลย
ลองเลย
โอ้โหองลี
เฮ้
คิดมา
ว้าว
สีผมเลิศ ว้าวลูกสาวแม่
หน้ามา
ไอ้ที่เธอคิดฉันเอง
โอ้ รับสี่คนติด เออห้าคนติด โอ้ โอ้
เท่มาก
ก็มาดิครับจะทำให้รักมันชัด
เออ อุ้ย
มาเถอะ มาเถอะ
มีใจ เรื่องจริงไหมหรือว่าฉัน คิดไปเอง ลองถามใครเขาบอกให้ลองเข้าไปถามเธอ
เออ
ถามเธอก็กลัวว่าเธอจะจากฉันไป
โอ้ transition ดีมาก stage นี้
เพราะความรักมันยิ่งล้นขึ้นทุกที
ว้าว
โอ้กล้องนี้กล้องพระเจ้า
โอ้
โอ้
คนหนึ่งเขาแอบชอบเธอต้องบอกเธอว่าไง
ก็แค่เขามาบอกก็แบบที่เธอ
โจริ
ยิ่งเราใกล้ชิดฉันยิ่งต้องคิดว่ามีสิทธิ์ชอบเธอไหม
เธอรักมาเท่าไร ฉันรักมากกว่านั้น
เปิดหัวใจวัดกัน
center นะ
ลองเลย
ชอบเธอต้องบอกเธอว่าไง
ก็แค่เขามาบอกก็แบบที่เธอพูดมา
ยิ่งเราใกล้ชิดฉันยิ่งต้องคิดว่ามีสิทธิ์ชอบเธอไหม
เธอรักมาเท่าไร ฉันรักมากกว่า
ลองเลย
โอ้มันน่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้
ลงตัวมาก
มาก
67 67
พี่หมาย ลองเลย
ว้าว ดังมาก
Y2K Y2K
เออเอาสิ
เอาซี่พันช์
ทันบางอัน
ว้าวโอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวดีมาก
มึ ง แก
มาก
ดีมาก
แกซีรีส์ต้องเข้า
ถูก
ดีมากที่สุด
แกแล้วแฮนน่าน่ารักเวอร์
เออ
ซีรีส์
ดี ดีมาก เหมาะสม
เนาะน่า
เอ
โอ้
รัก
อ พอพูดถึงซีรีส์แล้วอ่ะเขาควรมีซีรีส์กันสักเรื่องเนาะ
เนาะ
เป็นวัยสดใสวัยแบบมัธยมก็ได้หรือแบบ
PROXIE 4EVE
พอดู MV แล้วจิ้นไปไกลอยากมีซีรีส์
Presented by ไง
เป็น
เอ
มินิ
อมินิซีรีส์เออ
ซีรีส์
มินิซีรีส์เมื่อกี้ stage ก็มีความแบบว่าน่ารักมากเราชอบนะการแบบว่าทำ stage ของ performance ให้มันแบบมีความแบบกิมมิกอะ
อืม
ของการ transition ต่างๆอะไรเงี้ย
อืม
เรารู้เลยอะว่าแบบว่าถ่ายกันแบบว่าหลาย take มากนะ
เนาะ
แบบว่าเราคิดมาหมดแล้วนะว่าแบบเดี๋ยวท่อนนี้เป็นคนนี้ร้องกับกลุ่มนี้แล้วกล้องจะต้อง transition ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จริง มีความแบบ point of view อะไรบางอย่างแล้วแบบมองจากมุมนี้มองจากมุมสูงอะไรอย่างเงี้ยมุมข้างล่าง
จะมองจากมุมข้างล่างโอ้แต่มุมข้างล่างตอนที่แบบอองลีมาแบบ
โอ้โห
กด
ที่สุดเลยกดคืออยาก
กดอะ
เออ
เอาให้ใจให้องลีกดเลยอย่างเงี้ย
ใจเปิดใจไงแม
ใจเปิดใจอ๋อฉันมอบใจให้เธอกดอย่างเงี้ย
เออ่ใจเปิดใจ
ใจเปิดใจไป
หรอ
มันลิงก์ไปกับในตัวของ
เลย
MV ที่แบบน้องเขาเดินมากดวิทยุไง
เอ
อืม
เออแล้วก็ในตัวของบนเวที
อ
T-POP ก็เป็นการกดแล้วก็เป็นกราฟิกขึ้นเออ
แล้วก็เป็นช่วง final ที่มาเต้นรวมกันเป็นกลุ่มก้อนเนาะตรงนี้คือเป็นภาพที่สวยงามมากเลยทุกคนเก๋นะ T-POP เขามีเพลง summer แล้วนะ แต่เพลง summer เราน่าจะทั้งปีไหม
แน่นอน
น่ารักน่าสนใจนะคะ
เนาะ
ใช่สิ่งนี้มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆในวงการเพลงไทย T-POP นะเพราะว่าปกติเราก็จะไม่ค่อยเห็นแบบข้ามค่ายเท่าไหร่ที่จะมา
อืมในวงการ T-pop อืม
อืม
แบบว่า collab กันหรือว่า co-ed อะไรกันอะไรเงี้ยอันนี้
เออ
feeling เหมือนแบบ 2PM กับ Girl Generation เลยอะ
เออ
เหมือนสมัยนั้นเลยอะเราได้เห็นแล้ว
เออ
คือแบบไม่จำเป็นต้องอยู่ค่ายเดียวกันแต่ว่าถ้ามีแบบ ผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนก็สามารถที่จะแบบว่า cross แบบว่าทำงานร่วมกันได้อย่างเงี้ย่
ใช
สิ่งนี้แหละคือสิ่งที่ เราในฐานะผู้ชมผู้ติดตามเนี่ยก็อยากจะเห็นให้มันเกิดขึ้นเยอะๆเลยอ่ะ
เนาะ
จริงๆอันนี้น้ำตาจะไหลซาบซึ้งนะคะ ขอบคุณจริงๆเลยนะคะ ก็ฝากไปดู MV กันเต็มๆด้วย ตอนนี้ยอดวิวคือทะลุไปหลายล้านแล้วใครที่ยังไม่ได้แบบว่าเข้าไปดู
จริง
MV ตัวเต็มๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ด้านล่างนี้ไว้เลยเนาะทั้งตัวของ MV Official Music Video เองเนี่ยแล้วก็ของ T-POP Stage นะครับก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างตรงใต้คำบรรยายนี้ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะคะ ที่แบบว่าสนับสนุนทั้งวงการ T-POP เนาะแฟนคลับของน้อง PROXIE แฟนคลับของน้อง 4EVE ก็ต้องขอบคุณด้วยเนาะที่แบบว่าทำให้น้องๆมีวันนี้ด้วยนี่พวกคุณก็คือส่วนหนึ่งนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ที่แบบว่าสนับสนุนน้องๆนะครับ
แล้ว
แล้วก็ขอบคุณด้วยที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
Subscribe
และสำคัญที่สุดอย่าลืมกด
กระดิ่ง
สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย เปิดใจเปิดใจ เออ